Time
อืม
นะครับ แต่ว่า Hybrid Seminar เนี่ยเป็น seminar แรกที่พิชิตได้เนาะแล้วก็ทริปแรกก็คือทริปบาหลี แต่ตอนนั้นเนี่ยโค้ชนะครับก็ต้องขอขอบคุณโค้ชพี่เล็กนะครับแล้วก็ โค้ชเคเจโค้ชนกนะครับแล้วก็โค้ชส่วนตัวก็คือโค้ชทันตแพทย์หญิงชลีพรมงคลวิอารีนะครับตอนนั้นเนี่ยโค้ชบอกว่า ต้องมา Hybrid Seminar หรือต้องมาทริปกับบริษัทที่เป็นทริปสัมมนา แล้วจะเปลี่ยนไปเลย แต่ผมว่าทำงานบริษัทยาเนี่ยทริปสัมมนาเนี่ยเรียกว่าเราอยู่บริษัท original
ไปมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วล่ะ
สัมมนา ไปมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็
ถ้าพูดภาษาคนอยู่บริษัทยาสัมมนาเนี่ยพี่เด็กๆอ่ะ
<laughs> ก็เลยบอกโค้ชไปว่าไม่น่าจะมีอะไรแตกต่าง
เออ เออเออ
ไม่น่าจะต้องลงทุนทำ
เออ
มองไม่เห็นโอกาสนะครับ
ครับ
หลังจากปรับตำแหน่งแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อโค้ชเท่าไหร่ว่าทริปมันจะดี
เออ
แต่แล้วในช่วงที่ทำเก็บคะแนนทริปเนี่ยก็เป็นช่วงที่โอ้โหหลังโควิดด้วยนะครับ ก็แต่ด้วยความที่โค้ชก็บิวว่าขอสักครั้งหนึ่งแล้วจะรู้เลยว่าไอ้ที่เคยมากับของ Unilever เนี่ยไฮบริดสัมมนาเนี่ยมันแตกต่างกันจริง ๆ อันนี้ผมก็เป็นคนยืนยันนะครับว่าผมสัมมนากับบริษัทยา original มาเยอะ แต่พอครั้งแรกของผมกับ Unilever ที่เป็นไฮบริดนะครับ ก็รู้สึกประทับใจมาก ๆ เลย ตั้งแต่ session การ transform ของ คุณเคนนะครับแล้วผมรู้สึกว่าเราสัมมนากับบริษัทยาเขาให้มุมมองในงานแค่งานประจำแต่ของ Unilever ให้มุมมองในการใช้ชีวิตด้วยนะครับก็ประทับใจมาก แล้วก็ session ของคุณหมอก็คือเป็นอะไรที่อยู่วงการยาอยู่แล้ว รู้สึกว่ามันสั่นสะเทือนไปทุกอณูเลย ก็ประทับใจกับทริปสัมมนา แล้วก็จะบิวให้ทีมงานนะครับพิชิตทุกทริปเหมือนกัน ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับแหมขอบคุณมาก